สำบายดีสำบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวแพร Parwva Savannakhet นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ คนเหอของใหม่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้ของเล่นใหม่แล้วเนาะพี่น้อง
มันเริ่มต้นอยู่ตรงไหนวะที่ห่อ
มึงดูพุงมึงอะโอ้โหเก็บอาการบ้าง
มันไม่อยู่แล้วไม่ทันแล้ว
ดู น่ะเฮอข้องเฮอข้องใหม่ไว้กันใช่ กู
เอามาดี
นี่บอกให้ฉีกไว้ดีๆเอาไว้ห่อพระนะ
ก็รู้ไงถึงจะฉีกมันดีๆนี่ไง ถุงเก็บไว้ เวลาไม่นั่นก็ห่อไว้อย่างนี้เลย มีสิ ได้ของเล่นใหม่ รู้จักป้อของเล่นใหม่
เปิดยากปะ เขาเปิดยัง
ไอ้ข่วย
อ๋อเขาดึงลงเลย พอเลื่อนขึ้นมาแล้วก็เกาะเอาตัวนี้ก็ดึงลง มันเป็นพลาสติกนี่หว่าข้างในแต่
ก็เป็นพลาสติกหมดอะ
แต่ข้างนอกมันเป็นแบบลายด้านนะเนาะ
อืม ใช่เดี๋ยวก็ลองหั่นลงใส่นี่ได้ครบชิ้นส่วนป่ะ
เราก็น็อกมาใส่ดูดิล่ะ เพราะมันพอดีป่ะ
เอาลองมาที่หมวกกันน็อกอะ แล้วล็อกอะ อย่างนี้
แล้วก็ดึงเกาะเอาแล้วก็ดึงลงเหรอ
อ๋อ ใช่แล้วดึงเกาะนี่เอาล็อกอะ ดึงเกาะนี่แล้วก็มานี่ แล้วขันอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วก็มองอ่า ไหนที่เขายึดตรงไหนบ้างสามตัวนี่นะ
เนี่ย
ซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิไปใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้อง ไปเอาคนนอกมาใส่บางทีล่ะ แล้วมันสีพอดีวะกระเป๋าผ้ามาใส่บางดูล่ะ กระเป๋าผ้าเหลือเฟือ <laughs> วางยาวๆเหลือเฟือ
ให้คนละใบ
สองใบอะพอดี
นี่นะสองใบ เสียตังค์ซะ
เสียตังค์แล้วมันก็ยังก็ดีหมดแหละ เสียตังค์แล้วดีหมด
เสียตังค์อะดีเบิร์ด
จักร้อยนี่ซื้อมานี่
เจ็ดร้อยกว่าบาท
นี่ กล่องใส่ท้ายมอไซค์ เจ็ดร้อยกว่าบาท
มันก็หนาอยู่แล้วว่าพลาสติกไม่ใช่ว่าบางอะ
จังใดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ประกอบบ่เป็น <laughs> โอ้ย ตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิใส่เป็นเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายแล้วมันก็ใส่บ่ได้เนาะพี่น้อง ต้องไปร้านเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวป้าด้านนี้ลงเลยอันนี้จะต้องจิกอยู่ในนี้ไงนี่ใส่
ไปร้านมอไซค์ให้เขาเจ้าใส่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเลือกอันนี้มันจะไปใส่ตรงไหน โซกันอยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะใช่เออ
อันนี้มันใส่กระแทก
ฝนตกนี่รั่วไหม
ไม่รู้อ่ะมันกันน้ำ
เพราะมันทำขอบงี้เนาะเวลาฝนตกมันก็ย้อยเหมือนหลังคานั่นแหละเนาะ
โอ้
หอดร้านแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ สิใส่ไฟน้ำพร้อมเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นหลอดสปอตไลท์เนาะพี่น้องเนาะซื้อมาสองข้างเนาะพี่น้องเนาะสิมาใส่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่กันเนาะพี่น้องเนาะมา มาแต่สี่โมงกว่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ประมาณหกโมงกว่าสี่ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง ยังบ่แล้วอีกเนาะพี่น้องโอ้ยตายตาย แพรก็มานั่งท่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่โดนแล้วเนาะพี่น้องยังบ่แล้วอยู่เนาะ ยังเหลือใส่ไฟเนาะพี่น้องเนาะ รอต่อไปเนาะพี่น้อง สาวแพรก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวแพรนำแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ